ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ประกาศรีแมตช์ชกโชว์กับ John Gotti โดยล่าสุดนั้นอดีตแชมป์โลก 5 รุ่น ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์เตรียมกลับมาชกภาคที่ 2 กับทาง John Gotti ฉลองช่วงสุดสัปดาห์ซุปเปอร์โบว์แต่ยังไม่ได้มีการเจาะจงว่าวันชกหรือสถานที่ชกคือที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่คาดการณ์ว่าจะมีขึ้นราวๆในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ในปีหน้าก่อนหน้านี้เมย์เวทเธอร์กับกอตติเคยชกโชว์กันมาแล้วเมื่อช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาโดยการชกเป็นทางเมย์เวทเธอร์กับกอตติแทบไม่ได้ชกกันแบบจริงๆจังๆมีการพูดจาเยาะเย้ยถากถางจนในที่สุดกรรมการก็ทนดูไม่ไหวยุติการชกลงในยกที่ 6 ทำให้ตัวไฟท์จบแบบไม่มีคำตัดสินเนื่องจากนักชกทั้งสองคนชกกันอย่างไม่สมศักดิ์ศรีแต่การยั่วยุกันก็ไม่จบสิ้นทั้งสองฝ่ายได้ยั่วยุกันไปมาและเรื่องราวทั้งหมดก็ยังไม่จบมันลุกลามบานปลายกลายเป็นเหตุจลาจลขนาดย่อมๆเมื่อทีมงานทั้งสองฝ่ายต่างก็กรูขึ้นปะทะกันบนเวทีจนวุ่นวายไปหมดนั่นเอง